รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ปะดุมปั๊บปุ่มไปดับปวกดะโดดวกปะดุมปะดุม
ปาดิดิดา กระดบ ลับ
ฮูวีฮูวี
ปลวกวีปลวก
ปลวก ขึ้นบ้าน
ระวังปลวกขึ้นบ้านนะจ๊ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการปลวกคือ
ปลวกขึ้นมันน้อยไปฉันรู้สึกว่าปลวกขึ้นบ้านมันไม่มีพลังงานเพราะว่าไอ้ท่าที่มันยกขึ้นมาเฉย
อ๋อเหรอ อ่าขอเวอร์ชันสองเดี๋ยวจะฝึกเลย
ๆนี่คือรายการปลวกขึ้นบ้านแล้วก็เบอร์นี้
สอนหน่อยนะ
สอนหน่อย
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ปลวกใหญ่ขึ้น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 ขึ้นบ้านกระดิกนิ้วด้วยเด็ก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 เอออย่างเงี้ยโอเค
ปลวก ขึ้นบ้าน แล้วประเด็นคือต่อไปนี้แขกรับเชิญเนี่ยต้องต้องทำท่านี้เหมือนเรา
ก็คือม้วนเล็กก่อน
เออ
แล้วก็ม้วนใหญ่
เออ
แล้วก็มากระโดดแล้วกระดิก
เอาโอเคต่อจากนี้ไปนะฮะเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นท่านี้แล้ว
ใช่เพราะโง่หงโง่เหงมันจะหมุนวนอย่างนี้ไง ลูกค้าโฆษณาโฆษณาก็จะเข้าไงเพื่อจะได้ไปต่างประเทศต่างประเทศนะเขาบ้าง
เข้ามา อันนี้คือไปดูมาด้วยเหรอไปดูไปดูดวงมาด้วยเหรอ
ป่าป่าป่าคิดเองเอง
อ่ะแล้วสโลแกนมันขึ้นบ้านไงแต่วันนี้มาเนี่ยมันอยู่ริมถนนเปิดโล่งโจ้งมันไม่ใช่บ้านนะ
หยุดเลย ไม่จำเป็นต้องขึ้นบ้านเพราะวันนี้
อะไรอะไร
ฉันได้การ์ดเชิญมาจ้ะ
เฮ้ยการแต่งงานเหรอ
การ์ดเชิญ
อะไรมันคือการอะไรอ่ะ
อ่านก่อนอ่านหน่อยอ่านหน่อย เรียนแก๊งปลวกขึ้นบ้านขอเรียนเชิญคนสวยสุดเซ็กซี่ มันไม่ดีไม่ดี
ไม่ใช่ไม่ใช่เหรอ
เออเออเออคนสวยสุดเซ็กซี่แห่งนครลำลูกกา และหนุ่มที่ฮอตที่สุดแห่งปีสองพันสิบเจ็ด
นี่มันหมายถึงเราเหรอ
หมายถึงเธอ
เขาย่อเราไปเปล่า
และมาร่วมรับประทานอาหารตามสถานที่ที่ส่งให้ไปถ้าไม่ติดธุระกรุณารีบมาด่วนด้วยรักและคิดถึง ไอ้ทศพลทศพล
ใครใครทศพล
ไอ้ทศพล ไปกันเถอะไอ้ทศพลอยู่บ่
อ่า เออแล้วเรารู้เหรอทศพลไหน
อุ้ยคนเยอะเหมือนกันเนาะ
เออ
อ่ะ
ทศพลหิมพานต์หรือเปล่า
กิ้งกา
ไม่ใช่
มาเออ
แล้วทศพลไหนนามสกุลน่ะ
ไอ้ทศพล
แล้วนะนามสกุลอะไร
เรียนมาแค่ไอ้ทศพล
หน้าตาเป็นไงเขาต้องดีเหรอ
แต่เขาต้องดีเราต้องเดินถาม
อ่า
สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับ
รู้จักไอ้ทศพลบ่
รู้จักไหมฮะ
ผู้รู้บ่
ไม่รู้จักเหรอแล้วอร่อยไหมครับขอนั่งด้วยได้ไหมฮะ
มีอะไรเหรอ
หน้าไปบอกหน้าเลย
เออ อามาร์ตแสดงว่าเขาอันนี้แหละทศพลอ๋อนี่ทศพลเนาะ
เดี๋ยวขอจานแบ่งด้วยครับจานแบ่ง
ข้าวสองจ้า
ทำงานก่อน
ทำงานกันเนอะ
เกรงใจเกรงใจลูกค้าหน่อย
อ่ะโอเค
Oh baby ขอทำเพื่อเธอได้ไหม
สวัสดีเจ้า
เป็นไงหน่วยก้านหน่วยก้าน
ใช้ได้นะ
ชอบไหม
เออเออเออ
มีเจาะหูด้วยชอบป่ะ
เออนี่ นี
ลองลอง่หน้าไปใกล้ๆหน่อยใกล้
เก๋ๆมาเอาไม่พีเดี๋ยวน้องใจจะโดนดูด
ๆนี่รู้จักเราตามหาคนนี้อยู่ พี่ทศพลเรารู้จักป่ะ
อ้ายทศพลอยู่บ่
รู้จักครับผม
เฮ้ยอยู่นี่เหรอ
ครับอยู่ร้านกาแฟผมครับ
เขาเป็นใครอะไรยังไง
เคน
ไม่ใช่ทศพล
ทศพล
จะเคนภูภูมิได้ยังไง
นี่ใครขำแก้ว
อ่ะงั้นพาคำแก้วไปหาทศพลหน่อยได้ไหมนำไปหน่อย
ไปบอกเพื่อนไอ้ทศพลว่าคำแก้วพาเพื่อนมาหา
ไม่มันต้องอยู่นู่นเนื้อเรื่องอยู่ร้านกาแฟไม่ใช่พามานี่
เลอะเลอะเลอะ
เออไม่หรอใช่เนื้อเรื่องไปนู่นก็บอกให้เขาพาไป
ใช่ แล้ว อาพาคำแก้วไปหาไอ้ทศพลหน่อยเจ้า
ไป
ไปเจ้า
แม้ ว่าเธอ นั้นไม่เคยรู้ตัวว่ายังมีฉันคนนี้เฝ้ารอรอยยิ้มของเธอ อ้อยังคอยชื่นชมเสมอแม้เธอไม่เคยสนใจ
ตะโกนตะโกนเรียก
ไอ้ทศพลอยู่บ่
คำขวด
คำควร
ไอ้ทศพล
คำขวดเชิญเลย
บ่ใช่คำขวด
คำโอ่ง
มีขวดให้คำบ่
ไอ้
แหม่ ถือเป็นเรื่องราวดีๆสำหรับแก๊งปลวกในวันนี้นะครับที่ได้รับการ์ดเชิญจากเทพบุตรสุดหล่ออย่างเคนภูภูมิพระเอกสุดหล่อหุ่นล่ำหน้ามัมให้บุกไปถึงร้านเขียวไข่กาสถานที่หนุ่มเคนเคยเอ่ยปากบอกว่าเป็นเสมือนบ้านหลังที่สองของเขา มีคนมาท้าทายแก๊งปลวกขนาดนี้มีหรือที่พวกเขาจะไม่กล้ารับงานนี้โดนแทะจนพลุนแน่ๆรับฟันรอได้เลยเพราะยอดขมองอิ่ม
สวัสดีจ้าไอ้ทศพ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มีดอกไม้มาให้ด้วยจ้าคุกเข่าคุกเข่า
อันนี้เอามาจากตรงไหนฮะ
เอาให้ดอกไม้มาให้
แล้วใกล้ๆเข้าไปอีก
นะ ทางบ้านเขาจะว่าเราแบบยังไงไหมอ่ะแต่ก็โอเคนะที่ส่งมา
<laughs>
อ่าและแขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับไม่ใช่พี่ทศพลแต่เป็นพี่เคนภูภู
พี่เคน
มิ
ขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ภูภูมิค่ะ ไอพัสพล
เห็นสีหน้าปิงปองตั้งแต่เปิดรายการก็เห็นความสุขในแววตาในรอยยิ้มทุกอย่าง
นี่คือผัว
คนที่เท่าไหร่
ผมคนที่เท่าไหร่
หนึ่ง
ถามพร้อมกัน
หนึ่งในหนึ่งในผัวในโปรเจกต์ฟาบชายร้อยคนแต่เอาลงไม่ได้เพราะวันนั้นที่ถ่ายนั้นหน้าไปทางจมูกไปทางตาไปทางคือโทรศัพท์เบี้ยววันนี้จะขอทำซีนฟาดผัวในในกองนะ
อืม ได้เลยครับ
โอเคไหม
โอเค
ผัวคนที่สามสิบเอ็ดเลขสวยไปค่ะ อุ้ยเอามาด้วย
ไอพี่ปองเห็นหน้าน้อยแป๊บนึง
อืม เห็นน้าน้อยเหรอเห็นน้าน้อยเหรอ
ไม่ไม่อ่ะหนึ่ง
อ่ะหนึ่งสองสาม อื
อุ้ยโดนเหรอ
มอุ้ย
อุ้ยโดนเลยอ่ะ
หนวดทิ่มมาก
อุ้ย ขอโทษค่ะทิชชู่มีไหมคะ แดง
หน้าพี่เคนเลอะ
แดงเลือดสาดเลยโอ้ย
ขอทิชชู่ด้วยหน้าพี่เคนเลอะ
นี่ นี่จุ๊บหรือกัดเนี่ย
กินกินกินวิอร่อยหอมมากเลยอะปั๊บ
กิน
แต่พี่เคนน่ารักมากปกติมีแต่คนขัดขืนนะเห็นพี่เคน
จริงเหรอครับ
ใช่
ยินยอม
เอางั้นเอาใหม่ได้ไหม
พี่เป็นคน พอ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 ขอบคุณมากอะค่ะวันนี้เราจะมาล้วงลึกแกะเกากับพี่เคนภูกันนะคะ
อ่ะนั่งคุยดีกว่านั่ง
นั่งคุย
มานั่ง
คุย
นั่งคุยนั่งคุยนั่ง
นั่งนั่ง
อ่ะถามกันเลยทำไมพี่เคนยังเขียนการ์ดเชิญมาที่ร้านนี้
ฮะ ครับก็ถือว่ามาโปรโมทร้านให้แล้วกัน
โปรโมทร้านนี่เป็นร้านของพี่เคนเองเหรอฮะ
ใช่เป็นร้านที่ผมหุ้นกับพวกพี่ๆฮะ
อ๋อ
ใช่
แล้วนางแบ่งโซนเป็นสองส่วนซึ่งเมื่อกี้ระหว่างทางเดินมา
อืม
เราได้ทำการมองอาหารอาหารของคนที่เขาสั่งมาคือมันมีความเป็นไทยมีความเป็นแบบว่า
ฮะ ใช่ใช่ก็คือเป็นอาหารไทยมีไทยโบราณมีอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
เนาะ
ส่วนใหญ่คือเป็นไทยล้วนๆเลย
โบราณขนาดไหนแบบรอสอสิบเก้าสิบเก้า
โบราณเท่าเนี้ยเท่าเนี้ย
อ่ะแล้วเปิดมานานยังครับมัน
เพิ่งเปิดเต็มๆได้ประมาณเดือนหนึ่ง
อืม
ตอนแรกเนี่ยเราจะเปิดร้านอาหารก่อนแล้วก็ไอเนี่ยร้านกาแฟเพิ่งทำเสร็จได้สักพักหนึ่งแล้วก็ระบบเพิ่งจะลงตัว
อืม ครับ
แล้วก็มี คนชงกาแฟที่ หน้าตาดี
เออ
ปิงปองสั่งกาแฟเร็วๆเรียกมา
สั่งเลยสั่งเลย
เต้งมาแล้วอะไร
อเมริกาโน่เย็น
พี่เคนอะไร
เอาอเมริกาโน่เย็นครับ
อเมริกาโน่เย็นสอง อย่าทำแบบนี้
ทำอะไรทำอะไร
ไอ้บ้า ไอ้คนบ้า เตง หยุด การจับการอะไรมันไม่ได้
อ่ะปิงปองเข้าไปเลยเข้าไปเลยชวนพี่เคน
ทำยังไงทำไงเข้าไปเลยเข้าไป
พี่
เข้าไปด้วย
เลยเข้าไปเลย
เคน
เข้าไปเลย
ไอ้ทศพล
ไหนไปสอนสอนน้องเขาจับหน่อยสิ
วิธีการจับอ่ะหนูไม่ได้เลยจ้ะ
อืม
เครื่องอ่ะไม่ต้องให้มันปั่นจ้ะหนูวางปุ๊บ ไปวางปุ๊บมันต้องบดใช่ไหมแล้วหนูบดเองเลยจ้ะเขาอยากทานอะไรอย่างงี้
มันจะเข้มไหมไหมมันจะเข้มไหมไหมกดแรงไหมเมื่อกี้กดแรงไหม
เมื่อกี้แรงแต่ว่าไม่ได้เร็วมากเราดูรสชาตินะก็คือได้
อ๋อ นุ่ม
นุ่ม
แน่น
อ่ะอะไรแต่เงาอะไรเช้า
<laughs>
แต่อยากอย่างนี้ดิ ไอ้บ้าเอ้ย
ไปบอกให้ให้เขาทำไปเดี๋ยวไปนั่งคุยดี
ไอ้คนบ้า
เออ
กว่า
เราไปลองกิน
ไปไป
เออ
ดีกว่าแต่บอกเลยว่าอันนี้ก็คือ
อร่อย
ไดเวอร์เออ
อ่ะกลับมาเรื่องร้านเมื่อกี้นอกเรื่องไปคือร้านเนี่ยถ้าสังเกตขับรถผ่านเนี่ยเด่นแน่นอนคือมันสวยมากมันเป็นแบบ
ฮะ อืม อืมอืม
มีตึต้นไม้อะเยอะมาก
ใช่ก็คือ
เป็นเรือนกระจก
อันเนี้ยคือต้นที่ที่เราเก็บไว้
อ๋อคือมันเป็นที่เดิมที่มีต้นนี้พอดี
ใช่เป็นที่เดิมอืม เราเราก็เลยเก็บไว้เพราะว่า เราอยากเราชื่อร้านเขียวไข่กาอยู่แล้วไงสี
ครับ
อืม
เขียวไข่กาคือสีเขียวในร้านอาหารเดี๋ยวคงได้เห็นกันนะ
อ่า
มันก็อยากให้มันเป็นเขียวๆเป็นแบบคนที่มากินแล้วก็ได้ถ่ายรูปอะไรเงี้ย
แต่ตอนนี้ที่เห็นคือแบบการตอบรับคือเลิศมากแต่เปิดร้านมานี่คนแน่นแบบนี้ตลอดเลยป่ะ
ครับ ก็แน่นนะฮะบางทีก็มีต้องมารอคิวกันบ้างอะไรเงี้ย
อ
เอือแต่
ม
อืม
ว่าคือมองโดยเผินๆก็คือเป็นอาหารแบบ ไทยๆแล้วมันน่ากินกินแล้วมันมันได้ feel อ่ะ
อืม
อืม
เดี๋ยววันนี้ต้องลองเราจะได้กินถูกไหมเราก็ต้องได้กิน
อ่าเดี๋ยวได้ลองแน่นอน ถูกอยู่แล้วมาถึงนี่แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นร้านกาแฟด้วย
ได้กินได้กินครับ ใช่นี่มีชั้นสอง
อ่า
แล้วก็มีเอ่อมีชั้นลอยตรงนี้ด้วยนะถ้าตอนเย็นๆใครจะไปนั่งแบบ
เออ
เอาดอได้
outdoor ก็ได้อะไรเงี้ย
เออ
นี่หรือตรงนี้ก็ได้อะ เดี๋ยวต่อไปน่าจะเป็นแบบมีตอนมืดๆอาจจะมีแบบวงดนตรี folk song อะไรแบบ
อื
วงไพ่วงไพ่มีไหม
ม
วงไพ่หลังร้านเลย
ก็คือชอบวงเหมือน
<laughs> เอามีด้วยไม่ปฏิเสธ
หลังครัว
กัน ชอบ
เออ
ไม่ใช่ไม่มี
มันมีหลายวงหลายวงการพนันหรืออะไรอย่างงี้
ไม่มี
ผ่อนคลายนะ
อืม
อ่ะ
อืม
ร้านอยู่ตรงไหนเนี่ยตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
นาคนิวาสซอยสามฮะลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ด
อืม หาไม่ยากหาไม่ยา
อยู่อยู่ข้างหน้า
เออ
กร้านเด่นมากใช่
เลยหน้าถนนเลย
มีที่จอดรถไหมฮะพร้อมข้างหลัง
มีที่จอดก็คือข้างในข้างในซอยฮะแล้วก็เดี๋ยวข้างๆนี้พอเขาเทปูนอะไรเสร็จก็ไปจอดได้ฮะ
อืม
นี่ถึงขั้นว่ายังไม่เกี่ยพื้นเลยถูกไหม
อืม
ใช่ใช่
เออแต่ว่าลูกค้าก็มาคึกคักแล้วแล้วเขาอยากมาเจอบ้างหรือเปล่าล่ะเออไอเคนอยู่ไหนอย่างเงี้ย
อืมก็ ก็มีนะ ก็มีถามใน Facebook อะไรเงี้ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเราไม่ป้อนเปล่า ไม่ป้อนแล้วไง
และ อันนี้ของของพี่ปิงปองครับ
เต้เงามาก่อนดี
นั่งนั่งนั่ง
ตาสว่างเลยนะตา วันนี้อยู่ take care เราทั้งวันนะ
ครับได้ครับ
ไอ้บ้าพูดแล้วนะ
แล้วพี่เคนมากินบ่อยนะร้านนี้ถ้ามาจะเจอพี่เคนบ่อยปะ
ก็เอ่อ
กาแฟได้
หลังๆเนี่ยก็มาบ่อยนะส่วนใหญ่จะมีแบบมานั่งคุยกัน
อืม
ส่วนใหญ่ผมจะอยู่เนี่ยข้างบนฮะมาแบบช่วงเย็นๆหน่อยจะนั่งอยู่ข้างบน
อืมคุยกับ
เออ
เพราะว่า
ใครครับคุยกับใคร
คุยกับเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยแหละฮะ
เพื่อนเพื่อนอ๋อ
เอ
อ่
แล้วแล้วแล้ว
อ
า
แล้วแล้วคนนั้นอ่ะมาบ้างไหมฮะ
นางมาไหม
ใครอะ
คนนั้นอ่ะ
ใครอะ ใคร
ผู้หญิงที่ฉันจะหมายตีให้ตายเนี่ย มึงจะเจอมันฉันจะทุบ
<laughs>
<laughs> เอสเธอร์เอสเธอร์ไม่ต้องอ้อมค้อม
ทุบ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 
ก็มาบ้างครับมาบ้างพามากินข้าวบ้างอะไรเงี้ย
มาบ้าง
หรอนางกินอะไรเป็นอาหารน่ะฉัน
อืม
ทำไมอ่ะ
อยากลักษณะโครงหน้าเหมือนนางบ้าง
โอ้ยปิงปองปิงปองยังจะฝันให้โครงหน้าเหมือนเอสเธอร์อีกเหรอ
มาร์ท ใครกินอะไรกันแล้วก็ต้องกินตาม
อ่า
เราอยากหน้าแบบไหนแล้วก็ต้องกินแบบนั้น
แล้วทุกวันนี้กินอะไร
ก็เลย ถ้าของเหลือของเหลือไง เพื่อนเหลือกะเพราแล้วก็เขี่ยๆมาให้กินก็เลยกินกันหน้าตาก็เลยออกมาเป็นแบบนี้
เออ
อ๋อ
อ่าไหนๆก็จั่วมาเรื่องนี้แล้วถามเรื่องนี้เลยแล้วกันเนาะ
อะไร
ปิงกันได้ยังไงฮะ
ปิ๊งกันได้ยังไงเหรอ
ปิงปังยังไง
โอ้โห
เออ
ปิงยังไงเจอกันที่ไหน
เคยเจอกันมาตั้งนานแล้วถ่ายแบบด้วยกันมา ประมาณสามสี่ สี่ปีได้อะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นไม่เคยคุยกันเลย
อืม อืม
แล้วก็เพิ่งแล้วก็มาเจอกันอีกทีคือเคนน่ะ ดูละครที่น้องเล่น
อ่า
เอ อ
เรื่องเรื่องไหนครับเราชอบเขาเรื่องไหนดูเรื่องไหน
แล้วก็ เรื่องที่เล่นกับเอ่อพี่พุทธอะฮะ
อ่าอ่านางก็จะมีความสดใส
อ๋อ
อืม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 ก็จะแบบ
เออเออเออ
น่ารักอะน่ารักอะ ดูเป็นธรรมชาติดีแล้วก็เลยไปดูแบบตามดูใน ไอ จี เขา
ไปสอดส่อง
อ
ส่องส่อืง
ม
สอดส่องผลงานและตัว
นั่นเอง ใช่
เออมันเราแอบปลื้มเขาก่อนตั้งแต่แรก
ตนของเขา
ใช่ใช่แล้วก็รู้สึกว่าเขาอ่ะเป็นคนที่
อืม
แต่งตัวแบบธรรมดาไม่ค่อยแต่งหน้าแล้วก็แต่งตัวไม่จัดดีใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายอะไรเงี้ยไปตามดูใน
อืม อืม
ไอ จี ก็เลยเออรู้สึกว่า ผู้หญิงคนนี้ก็ดูแบบ
ก็คือนอนตามไปรถเมล์อย่างเงี้ยแบบว่า
ไม่ใช
ไม่ขนาดนั้น
เรียบ่ง่ายไปไหม
ไม่ขนาด
ไม่ใช่ก็
อ๋อ
นั้น
ดูแบบเป็นคนสบายๆใช้แบบชีวิตแบบชิลๆอะไรเงี้ย
เหรอ นี่สบายมากเลยเนอะ
อันนี้ก็สบายไป
นี่เป็นคนสบาย
<laughs> โอ้โห
อื
มากเลยนะจริงๆชอบมาอย่างเงี้ย
ม
ไม่ชอบไม่ชอบ
อ้าว
ไม่ชอบ
<laughs> ตรงตรง
ทำไมพูดกันตรงอย่างเงี้ยเลยอะ
ตรงตรงๆแล้ว
ไม่ดำเนินแล้วนะรายการอะ
เราก็เลยแบบเออชอบเพราะว่า ดูแบบเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเราดีอะไรเงี้ย
อ่าก็พัฒนากันมาเรื่อยแต่เรา
เออ
ใช่
ชอบแบบตาพี่เคนเวลาเล่าถึงเอสเธอร์มากมันแบบอบอุ่นอ่ะ
ปรุบปรุบปริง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 
เออ
อ
ปริง
เออมันเป็น
โมโหืมาก
ม
บริงอ่ะ
ไม่อยากมองเลย
อ่ะแล้วถามถึงคุณแม่หน่อยเห็นว่าจริงๆเออเอสเธอร์ก็สนิทกับคุณแม่ใช่ไหมครับ
ฮะ อืมครับ
แล้วเราเราก็สนิทกับคุณแม่เอสเธอร์ไหมครับ
สนิทฮะสนิท
อืม
ก็เอ่อแม่น้องจะเป็น feel ที่แบบว่า คือด้วยที่เขาไม่ใช่คนไทย เลยอะไรเงี้ยเขาก็จะเป็น feel แบบ
อืมอืม
chill เลยเหมือนแบบอยู่กับเอสเธอร์ก็จะเหมือนเป็นเพื่อนกันไปเลยอะไรเงี้ยเขาก็จะ
ครับ
feel แบบวัยรุ่นหน่อยคือไปไหนไปกันได้แบบคุยเฮฮาปกติคือภาษาที่พวกเราคุยกันเนี่ยแหละ
อืม อ่า
แบบนี้เลยอะไรเงี้ย
เป็นคุณแม่วัยรุ่น
อืมวัยรุ่นมาก
อ่ะซึ่งอย่างพี่เคนก็สนิทกับคุณแม่เอสเธอร์ไหมครับ
สนิทครับสนิท
สนิทตั้งแต่แรกเลยเราต้องแบบทดสอบตัวเองอะไรไหมฝ่าดันฝ่าด่านอะไรคุณแม่ไหมครับ
ไม่นะ ผมก็
ไม่
ผมก็เป็นผมอย่างเงี้ยก็คือเข้าไปก็เป็นตัวเองที่สุด
อ่า อย่างพี่เคนเนี่ยเขาปลื้มเอสเธอร์จากละครแล้วเราเวลาดูพี่เคนเล่นละครรู้สึกไง
เร็วไหม เรารู้สึกว่าเราอยากเป็นเจ้าแม่นาคีก็คือเราคือแต้ว
อ่าอ่า อ่า
ที่จะแบบว่า มันแบบจะรักกันก็รักกันไม่ได้เพราะว่าฉันเป็นงูฉันมีงูฉัน
เฮ้ย
งูฉันแบบ
อะไร
คือฉันงูอยู่กับฉันอะไรอย่างเงี้ย
เอ
อ๋
ฉันก็คืองูก็
อ
อ
คือฉันฉันก็คืองู
หมายถึงว่าร่างเป็นงู
ใช่มันก็คืออินว่าเราอะคือแต้วคุยกับงู
อืม อ้าวแล้วไหนวันนี้เรามาร้านอาหารปกติพี่เคนครับเราจะมีช่วงช่วงหนึ่งที่ปิงปองเนี่ยต้องโชว์ฝีมือ
อ่า จริงเหรอ
ใช่มันคือช่วงรถมือแม่งงง
วันนี้เนี่ยปิงปองมีโอกาสเอาชนะใจพี่เคน
เออ
โดยการทำอาหารที่ คืออาหารร้านเขาว่ามันดีหมดเลยแล้วลองทำอาหารที่
อ่า
เข้าไปในเมนู
ไม่ไม่เลยนะ
ไม่ดี
ฮะไม่
อ่าไม่ดีเข้าไปใน
เพื่อที่จะให้
ไม่ได้
เมนู
มันรู้สึกว่าเขากินอาหารที่ดีมาตลอดพอเจอสิ่งนี้เข้าไปปุ๊บเฮ้ย
อืม
แปลกตาแปลกใจแปลกหูแปลกอารมณ์
อ่าเดี๋ยวให้ปิงปองสวมบทเป็นแม่ครัวที่นี่ดีกว่า
แปลกอ่ะ
ได
อืม้
เดี๋ยวขออนุญาตพี่เคนเข้าครัวหน่อยพาปิงปองไปทำอาหารเนาะเดี๋ยวช่วงหน้าไปทำอาหารกันกับช่วงรสมือแม่งงๆนะจ๊ะ
ได้เลยครับ ฮะ
เออคำว่าเคนเนี่ย
ฮะ
คือก่อนหน้านี้ไม่ได้ชื่อเคนนะจ๊ะ
อ่า
มีชื่ออื่นเหรอคือยังไง
แล้วทำไมอ่ะแล้วทำไมอ่ะ
สนับสนุนโดยกาแฟสดรสพรีเมียม All Cafe
ขึ้นบ้าน
ระวังปลวกขึ้นบ้านนะจ๊ะ